นางถาวร สำคัญยิ่ง ข้าราชการครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลหนองควาย เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สมรสกับนายสมเดช สำคัญยิ่ง ข้าราชการบำนาญ มีบุตรด้วยกันสองคนคือ นายกัมปนาท สำคัญยิ่ง และนายนวดล สำคัญยิ่ง ประวัติด้านการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ และ เจ็ด จากโรงเรียนจุมพลโพนพิสัย จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และ ห้า จากโรงเรียนชุมพลโพนพิสัย จบชั้นประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง สาขาวิทยาศาสตร์ จากวิทยาลัยครูอุดรธานี และจบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขานาฏศิลป์ จากวิทยาลัยครูอุดรธานี ประวัติด้านการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ตำแหน่งครู โรงเรียนอนุบาลหนองควาย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลหนองควาย นายขวัญชัย ชินบุตร ข้าราชการครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลหนองควาย เกิดเมื่อวันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สมรสกับนางสวนี ชินบุตร ข้าราชการครู มีบุตรธิดาด้วยกันสองคนคือ นางสาวรัชดาภรณ์ ชินบุตร และนางสาวรัชนีกร ชินบุตร ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จากโรงเรียนบ้านหนองอ้อ จบชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด และชั้น มศสาม จากโรงเรียนน้ำพองศึกษา จบชั้นประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง จากวิทยาลัยครูเลย จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากวิทยาลัยครูเลย และจบการศึกษาระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านช่องฝาง อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านหนองควาย สาขาหนองวัวชุม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลหนองควาย นางพรรณวดี เทพไทยา ข้าราชการครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลหนองควาย เกิดเมื่อวันที่ แปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สมรสกับนายวิชิต เทพไทยา ข้าราชการครู มีบุตรด้วยกันหนึ่งคนคือ นายคัคนานต์ เทพไทยา ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด จากโรงเรียนบ้านโพนสว่างดอนโมง จบชั้น มศสาม จากโรงเรียนสตรีกัลยาณวัตร จบชั้น มศห้า จากโรงเรียนพณิชยการขอนแก่น จบชั้นประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง จากวิทยาลัยครูเลย และจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากวิทยาลัยครูอุดรธานี ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตำแหน่งครูโรงเรียนอนุบาลหนองควาย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลหนองควาย
ฝากใจไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ ตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป
สวัสดีครับผมชื่อน้องดิว ผมผมอยู่ห้องคุณครูพันคุณครูพันจะจากผมไปแล้ว ผมรักคุณครูพันมาก
ครูขวัญชัยจะเกษียณแล้ว พวกเรารู้สึกเสียใจที่จะไม่ได้เรียนกับคุณครู
พวกเราจะตั้งใจเรียน เป็นเด็กดี และรักคุณครูตลอดไปค่ะ
รักสุดใจ ครูขวัญชัย ที่เคารพ I love you.